บาง บางหนา อ้าวนะครับ
ขอทานเรา
อืม
เอามาตั้งนี่ เอาตั้ง เอาตั้งเออนั่นดีก็
แก้วมืด
กินนะสิ
โอ้
เออได้นึ่งข้าวนะ
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับอยู่ดอยหลวงแห่งนะครับเนอครับนี่มันพอสลาพอช่างเป็นติดกระจกครับ
ต้มจีต้มข้าว
นี่เป็นติดกระเบื้องห้องน้ำนะครับ
เรา
เมนู
ชอบกิน
ดอยหลวง วันนี้เขาซ่าหมดนะครับซ่าจิ้นควายนะครับเนอ ครับนั่นเขาหลับ โอ้โหหมานขนาดนักบ้านใหม่ <laughs> ทำลาบกระซ่า <laughs> นี่เมนูคอยใจเนี่ยอย่างนี้นะแม่ต้ม
จะต้มปลาลาบ
ต้มปลาลาบนะวันนี้ยายจวนกับตาอินกับมานะครับ เอาโต๊ะเอาเฟอร์นิเจอร์มาส่ง
วันนี้น้ำได้เริ่มกินห่อหนาวห่อหนาวนี่นะต้องเอาฟ้านี่ก่อน
นะครับ นี่ครับเราจะซอยจิ้นก่อนนอครับน้อง จิ้นวันนี้เหมาะขนาดเหมือนกันนะครับ ซาขมๆนะครับ
เนี่ยพริกแดงนี่เนี่ย
บาง บางหนา อ้าวนะครับซอยจีนก่อนเดี๋ยวแจกเลือดก็เพี้ยไว้ครับ โอ้พายุเข้าฟ้าห้องกันนะครับดูนี่
เดี๋ยวเอาผักกาดสักหน่อย
ตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
เอาละเอาเยอะนั่นเนาะ
เครื่องในครับ
เอา
เน้นตับกับผักขี้ริ้ว
ให้ ก็ชอบกินกำลังนึ่ง
ยิ่งล่างทำความสะอาดนะครับเรียบร้อย
ครอบยาค่ะขอย้ายชื่อนั้นมาถึงแล้วเนอะ
เนาะครับ
ก็ได้ลูก
โอ้ฟ้าห้องขนาด
พอปุ๊บตัวไปโรงเรียน
คือ
ถ้าล้อมอยู่บน
ไปตับครับ โอ้มันออกครับ
เออ น้ำมันอยู่บน
มันขาดไปยังเนาะตัวนี้ ส่วนหมกเหมาะนะครับ
คือถึงเขาก่อนแล้วกัน
กินลาบกินไส้มันได้กึดเติ้งหาปอ <laughs> คนมักครับ เลือดนะครับ
มันก็ไม่เนี่ย นั่น
แจ่เลือดด้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้จะไข่
อันนี้ก็เอามาหนูนั่นน่ะอย่ากระลำเนี่ย
มาวันนั้นนะกะ
อ๋อเอาก่อนเนี่ยกับหลานมันจะมียุคมียาเนี่ย
เออแม่น่ะ
เลือดก้อนเดี๋ยวจะลาบ
เดี๋ยว
เออ
เจ็บอย่างเจ็บอย่างจะได้
ไป
จะได้ก็ฉีดยานั่นนะ
ก็
ลูกชายก็กินยาพารา
แจ่ไว้ก่อนครับ
เช้า
วันนี้เปลี่ยนเป็นซ่าผม
เออ
ครับ
นึ่งข้าวอยู่
จะดูพักเนี่ย
นึ่งข้าวอยู่ไงนึ่งฟัก
พักตั้งตำน้ำพริก
แจ่เลือดไว้ครับ
ฟัก แล้วปั๊บในห้องอย่างนี้วะล่ะ มีคำเปีย นี่ว่าอย่าง เออไม่ใช่วันจะเจียมา
จีนี่ก็ไปซื้อที่บ้านไอริสกับพี่มันมานะครับจีมันมานะครับดีเป็นแถมให้วันนั้นยังเหลืออยู่ ไว้ก่อนนี่ครับเดี๋ยวรอ ซอยจะไข่นะครับเนาะ โอ้จีนยังเหลือมันจัดหลายนะครับ แกงใส่ผักกาด <laughs> คนหลายหลายเดี๋ยวพอก่อนแล้วคนหลายซอยจีนเพิ่มนะครับ เลือดก้อนลาบ
น้องกับหลับนะมันเป็นการ
ใส่ไปด้วยโอ้ฝ้าห้อง
เออ
ตำหอมอ่ะ
เออ
หอม
ไปเลยครับ นี่ถ้าบอกขมนี่หมดใจตีละ พี่เขายังไม่ได้ใส่เลยนะครับนี่นะ เดี๋ยวปิดฝา เอา ฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนเนาะ นี่ครับ นี่ เอาแบบ ว่าแม่ซกเล็กมันละ เลือดนักนะครับ จีนเพิ่มหน่อยครับ ไฟดับเหมาะไม่หลวง เตรียมผักครับต้นหอมผักชี ผักไผ่หรือผักแพรว จะไข่ซอย
จื่อพอแพรวอีก
ครับ ไข่ซอยหอมแดงซอยเข้าซานะครับ
ตะไคร้กับหอมแดงไม่ได้ใส่เยอะหน่อยซานี่นะ
ครับ ตุกๆหน่อยเวลาซอยมันจะได้ละเอียด
เดี๋ยวจะได้ให้ได้ใส่หอมแดงนี่
หอมแดงครับ ลายๆนะครับหอมแดงมันจะหวาน กินกระมังกันครับหรือมีต่างก้นนี่นะ
แกงข้าวต้มเนี่ย แกงค่ะ
ใส่
แบบนี้
แกะมาป่องเอาอันข้าวป่องมาอย่าง
เพี้ย
เจ้า
เอา
ครับ
มีกันนี่เหรอ
หอมเนี่ย ใส่อันนั้นน่ะ
เพี้ยนี่มันขมนะ
เออใช่
ปลาปลาหน่อยเดียวเลย
ข้าวต้มไม่หอม
หวานจ้ะ
เออผักอันนั้นอยู่ปุ่นอ่ะ
พักไอ้อันน่ะหอมดี เจ้าสอบใส่จาน
เกลือป่นครับใส่กำน้อยๆก่อน เหลือถ้าเป็น ยี่ห้อ แล้วปรุงทิพย์ <laughs> อย่างนั้นเนาะมันจะเค็มหน่อย
พริกเค็ม
ครับ พริกลาบครับ พริกลาบครับใส่สัก
ตอบตังใดนี่
4 ซอง
เออเอาไปห้อยไง
ห้อยบนหัวแม่ฮะเหรอ
เออนั่น
นะ
หัวแก
โอ้ โอ้
นึ่งข้าวอุ่นๆเตรียมพร้อมแล้วครับอุ้ยนวล
เปิดจะกันหนักนะ เอาเปิดหน่อยกระลำมาเดี๋ยวเขาเติมน้ำเอา
ผงนัวครับ
ก็เดี๋ยวก็มีอยู่นะเจ้า
นักลำนัก
จะกินข้าวมาเดียวนะ
กับนี่
เปิดละอุ้ย
ฮะ
เปิดละ
พักนะ
เจ้า อืม หมดแล้วเนาะ
เอามาตั้งนี่ มาตั้งเอาตั้งเออนั่นดีแล้ว เติม
นะครับเติม
จะแห้งอ่ะ
พอละพอละ
เจ้า
จางปักจางคอคนหลับ คนซ่าเหมือนอย่างกับ <laughs> ไปไหนแม่ ไปไหน
จากปันโคอ่ะ
ปากจางคอ เดี๋ยวจิ้มหกก่อน
ซ้ำแม่ว่ะ
เนี่ย
น้ำใส่ใจจริง <laughs> เปิง
น้ำเย็นนี่กะ
เอาละเผ็ดกิน นี่ดีนะครับแต่กินเคี่ยวมาละ
พริกมันหัวพริก อาบแดดแล้วเหรอไม่รู้โกมันโต๊ะแล้วนะ
เดี๋ยวน้อง อ้าวแดงจะไข่ครับ
ไปไม่ใจเลยแหละ
ไหนแม่
ไป
ซอยมาแล้วครับ
ปลา ยัง ที่ใส่กระโดดตะกี้ใส่ กันนี่ ก็ปอกไปหอม
แบงก็พักไผ่
มีเหรอ
นี่เอานี่ไปหน่อยเอา
น้ำมะหอมนี่ก็เอากันนะ
หอมเนี่ย
เอาอย่าง
แมนบอสไง น้ำเดียว
กินไม่ตัวตัวกินขาว
ผักชีผักไผ่ครับ มันดีนะมัน
ติดที่หลวดแล้ว
บะขมจะเติมทีหลังได้
เราอยู่ในน้ำโต๊ะอันนั้นพอเนาะ โก้นอกก็น่ะ
โอ้หมดขนาด
มาใช้ข้าวคั่วให้หน่อยเนาะ
โก้น่ะโก้น่ะโก้น่ะ
เพราะว่ามันแก้วไปเอามา
โอ้ ยอด
โอ้ย
โอ้วิธีคนหนึ่งเดี๋ยวเอวหา โอเคมาน้องสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มา
เอวเขาบ้านใหม่ก่อนเนี่ย
เออเอาเลยเออเอาเลย
ชิมพอซ่าก่อน
เดี๋ยวมันใหม่เลย
แก้วมืด
กินนะสิ
โอ้
เอานี่จับ
อืม
ปากเขา จับปากคนนี้
เออ
จะใส่
มักผมเติมผมหน่อย สุดยอด
บันไดโดยเจ๊ของกับเตอร์ยิงเจ๊กี่โมง
ได้แล้วครับพร้อมเสิร์ฟโอ้โหนี่กินข้าวกันลำ
เจ๊กี่โมงอ่ะ
ใส่กับยาฆ่าเชื้อให้หน่อย ขนาด
บันไดเนี่ยค่ะ
คุณกับพ่อ
นี่อ๋อรอเอา
ไปสักบึกกัน
แป้งเหรอ
เดี๋ยวมาครับ
มาขอมา เรา
หน่อย ไก่ขาว
เรียบร้อยครับเวลาพอดี
วันนี้แต่อินกับขนโต๊ะ ถึงเข้า มันลง บอก แกเขา
แก้แก้แม่ก็เปิด5 โมงแล้ว
ครับ ตะวันกาบแก้วพอดี น้องน้องเอาจ้อนไว้หาหนม จ้อน จ้อน กินมาแล้วป่ะผมว่า
นั่นมันเหลือใส่ตู้เย็น
ครับ
วันขนเนี่ย
อืม
วันกับเตามา ไปไปกินเหล้า
ไม่เตา
ไปไปกินเหล้ากินเหล้า
อาจารย์กินข้าว
บอกอะไรมันเข้ากันเนี่ย
มันไปไหนโหมันวัดติดนี่ คนละก้า
มาเถอะนั่นนั่น
อันครับ
มองไหนอ่ะ
ขาหมู
ได้แล้วป่ะเนาะเฮ็ดผมได้เนาะ
ใช่
ครับ
นะ
ขาหมูพวกกระซ้าง
กินนักได้ ฉีดยาระวานี่แท้
กินจี้เนี่ยเป็นยังฉีดยากินจี้เนี่ยเป็นยังห้ามกินเหล้านะ
เหล้าได้นะคนยังปวดอยู่นะ2-3 วันนะ
ปวดแล้วปวด3 วันนั้นโมเดอร์น่า
เรื่องเขาปวด3 วันอ่ะ
ผมริ้วเหรอ
อีกอะอีกอะ
ข้าวอุ่นๆเนาะ
ข้าวอุ่นข้าวเย็น
ครับ
น้ำพริกก็ไม่นะ
เจ้า
น้ำพริกเอิญ
เหมือนแล้วก็หลับร้อย
มาแล้วการแล้วอันนี้เข้าครับ
มาเดี๋ยวมัน
เบียร์มาเบียร์นั่งเพ่
ไปนั่ง
เบียร์
เฮ้ยจิ้มน้ำแล้ว
จิ้ม
เพิ่มได้ยินเสียงว่ะ ว่าไม่ได้เสียงนะน้ำเรื่อง
มีซ่านี่เป็นลาบ
ซ่าครับเปลี่ยนของเนาะเดี๋ยวลาบ
มือ
ทำไมไม่เขาคั่วสักจานอะไรต้องกินดิบเนี่ยมันเลยอย่างเนี้ย
มีไหนกินได้
ลองจิ้มดูดิครับ
โอ้ยาวหยอกล้อ
ซื้อที่ใด ซื้อที่หยัง
ว่าไป
เอ้ย
ลาบไก่ทำตะเกียงนึง
เออเหรอ
ไอ้แสน มาไว้ครับผมนี่ครับ นี่แสนมานั่งเว้ยแม่เฮ้ยมาแนะนำตัวกันมือหล่ามือผ่านเบ็ด
ปวดหลวงเหงา
นี่ผ่านเบ็ด
เออเนี่ยผมก็เก็บพักมาว่าคนใส่กันหมดเลยเนาะ
เออมันต้องห่วง แสนอันนี้แนะนำตัวหน่อยเออมันต้องไอ้แสนนะครับผมนี่นะ โอ้ไอ้10,000นี่มือใส่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวก็ติดตามนะครับ ทีมงานดอยหลวงจัดเต็มแน่นะครับ วันนี้มากินซ่ากัน
เบาเก้า
เบาเก้าฮะเจ้าหนา น้ำรถฮีโร่นะ
ครับเอาให้หน่อย เอาก่อนค่าเชือกก่อน
นับได้
เฮ้ย
ว่าให้เลย
นะ
ฮัก
โอเคนะ
ครับผม
คอยติดตามนะครับนี่เนี่ยนี่นะทานกับลุงกับไอ้เตอร์
ฮะ
กับลุงเหรอ
ทำครับ
เอาลุงทำ เดี๋ยวจัดเต็มแน่เนาะ
เออ
ให้มันอยู่ดอยหลวงไปด้วยกัน
เออ
เออ
ถ้ามุ่งไปติดปุ่นนี่เร็วหน้ามันนักอยู่เลย
จับคนนี้ล่ะ
วันนั้นดำก็ได้โล
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วเออ
เนี่ย วันเสาร์
ที่ก็จะขึ้นพุงก็แหละ
อืม
ไอ้ขึ้นยากับเบี้ยงเลยกัน
อ๋อ
หลังคาหัว
ต้นมาเดินอย่างว่า
เดี๋ยวปล่อยผม หน้าเป่งดีๆเลยมาหยอหาย
เออกินได้
ครับ
งานนี่ขี้อายหน่อย
สามเข็มกันลง ง่ายยังเป็นกำเดียวอ่ะ
เปลี่ยนมันไปตกมันไปตกอยู่ไหนมาสีหัวมัน
ก็ปุ่งค่ะ
ได้เนาะ
ผมนึกว่าเชียงไฮ้
เดี๋ยวเจอกันแน่ ทีมงานใหม่ดังดอยหลวงนะครับเปิดหัวละไอ้แสน
แต่ไม่
กับลุงทำเนาะใส่เบ็ดนะครับ
อ่า
ถือว่าไปฉีดยาเข็มสองที่จริง
สลาการหลายอย่างนะครับ ไปกินยาพวกเดี๋ยว
เก่ามันได้ โมงเนี่ยใจผมหลอกเดียวนะ
จะเป็นลมอ่ะ เป็นลมอ่ะ เอาคนเขาสั่งเองแล้ว
เออครับ
เฮ้ยก็เรียกเพิ่ม
อันนี้ทีมงานพึ่ง
เดี๋ยวครับล่ะนี่ครับ
คมสัน แต่งานพึ่งอย่างเดียว
ประมาณ10 โมง
อะไรนะ
10 โมง 11 โมงนี่ก็ใจผมหลอก
ได้โทรถามมายามยุงเทพเพื่อเล่นยุงเทพแบบไปผลิตขวด
อ๋อครับ
บอกยาม ออเดอร์
นั่น
ถ้ายังมีโมกับยัง
ครับ
มันน่าจะมี
โอ้นี่ก่อนครับนี่ครับผมครับ
แม่
ไปลืมเนอะ
ครับ
ครับ
ครับครับครับ
ฟัง
แน่นอนว่าตั้งตัว2 กิโลไม่ก็อ่ะ
เอา
มันจะได้หนัก
กิโลกิโลไปก็ได้
3 ตัวโล
3 ตัว
เดี๋ยว
จะได้มาเต็มหมด
จัดการให้หน่อย
ครับเดี๋ยวผมควายอย่างมาฮือหมดแล้ว
เรียบร้อย
รอ
แล้ว
ไก่ไอ้นนท์100% น่ะ150
แน่นอนเนาะ
เจ้าไก่170
เนาะ
บังกับมันซะเข้านี่
นั่นแหละ
ว่าก็ว่า
หน้ามันไหลมา
คืนฝนตกนะครับน้ำเข้าแต่งบ้านเพราะว่าตำบลนี่มันเป็นนั่น
เข้าจะได้หัวมันเข้า
ตำบลมันเป็นแป้นนะครับไม่แป้น
เข้าร่องจะได้หัวหอม
มันไม่ได้ปิดไว้ตอนนี้เราเอาผ้าเต้นผ้าลานมาปิดไว้ก่อนนะครับกันฝน
อันนี้สักอย่างนี่กำลังซื้อนี่ จะน้อยร้องแห้งนะ
แต้มซ่อนกันดีปีดอง
ไปพอโกไปลูกหนองปง เนี่ย นึกแต่
อันนี้
ว่าสุดยอด
อันนี้หัวหน้าคนสัตว์นี่เน้นไปตั้งจอมเม็ดกับมันพึ่ง พึ่งเดี๋ยวหน้าสั่งเลยนะครับพึ่งธรรมชาติ
ไปพอเดี๋ยวเจ้า เข้าไหลตู้ ลมใหม่
ลง สั่งร้องอะไรสั่งร้องผมมาตั้งเดียว วิถีคนเมืองเหนือ
มันพ่อนั่นนะ
ไอ้ยา
ประชาแม่โค
แล้ว
ยินดีต้อนรับกับประชาแม่โค
เราใส่น้อง
ลอยสลานตกเหี่ย
กบหลวง
ปลาแดงนี่เหี่ย500
นั่น เดี๋ยวไป
ไอ้วัดหาหวานเลยไอ้วัด
ไปพร้อมกันเลย
ไอ้เราเก้าโจมสันได้แต่เสียงเล่นไก่เปิ่นหาหวานเลยนะ นี่
เล่นไก่ มาเหมาะ ไก่แต่
อันนี้
เบียวเขาจับไปซ้าย
เดี๋ยวจันผมได้เหรอ ไปหาหมอซักได้เหรอเดี๋ยวจัน
โอ้ทีมงานนี่แค่น้อย ฝั่งลับ เดี๋ยวมีภารกิจต่อนี่ครับ วันนี้ก็มาเอาบรรยากาศส้าจิ้นมาสู่สลาเปิดต่างฟงต่างไฟน้องๆแสนเป็นใครแสน โอ้ไอ้10,000ปิ๊กแล้วครับ แล้วก็ที่ตามคลิปของไอ้แสนนะครับอยู่ได้หรอคุณรู้อย่างเต็มที่ นะย่าจะรับแล้วครับย่า อุ้ย นวล
นอนแล้วจะรับแล้ว
ครับเดี๋ยว เก็บของก่อน ล้างถ้วยล้างจอดนี่ครับ เดี๋ยวทำนอยฝากที่ตามเลยนะครับเพจขายของในบ้าน ที่ไอ้นะมันจะขายได้วะของ
หลังตู้เนี่ย
โอเคครับแต่คลิปหน้าเราพบกันใหม่นะครับ ถ้ามันอยู่ดอยหลวงนี่ ลุยกันเต็มที่นะครับ ครับ หมู่ทีมงานใส่เบ็ดใส่หยังเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนนอกครับ น้องๆ เนาะนะครับ ทีมงานดอยหลวง เดี๋ยวปะกันเต็มๆ นะครับ โอเคครับ ในคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า